ขึ้นราคาแล้ว ยังไม่ทันไรเลย <laughs> แค่ผ่านการเลือกตั้งยังไม่มีคณะ ยังไม่มีรัฐบาลเลย ขึ้นมาแล้ว กระสอบละ สิบห้า บาท จากเคยซื้ออยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง ตอนนี้เป็น สี่ร้อยเจ็ด บาท อาหารไก่ใหญ่ นี่หมดอายุชัดเจนเห็นไหม วันผลิต ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง หกเก้า หมดอายุเนี่ย ยี่สิบเก้า เดือนสี่ หกเก้า นี่มันเป็นอาหารไก่ใหญ่ เป็นอาหารเม็ดนะ ก็ สาม เดือนใช่ไหม อ่า อายุ สาม เดือน เนี่ย เราซื้อแม้กระทั่งให้สัตว์ เราก็ต้องดูวันหมดอายุนะ ไม่ใช่ว่าจะดูเฉพาะของคน ใช่ไหม เออ แล้วก็นี่บดมาเรียบร้อย วันนี้ได้น้อยหน่อย แต่ว่าก็ยังได้สองกะละมังอยู่ ใช่ไหม วันนี้ไม่ได้ลืมแวะซื้อ อ่า ไอ้กากมะพร้าว อืม แล้วก็มีข้าวปลาย นี่ไง ข้าวปลายเนี้ยเดี๋ยวตักผสมเนาะ ตรงข้างหน้านี่ก็เกลี้ยงแล้ว เคลียร์ อากงเคลียร์ <laughs> เนี่ยเกลี้ยง เดี๋ยวเอาน้ำล้างเอาแฟบขัดนี่ก็ใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยว เพราะว่ามันผ่านการเลือกตั้ง อ่า อบต.แล้วเรียบร้อย อบ อบต. อ่า ยังไม่เลือก ยังไม่เลือกเนาะ ยังไม่เลือก ยังไม่ได้เลือก กำลังอยู่ในช่วงกำลังจะเลือก แล้วก็อบต.เนี่ยขยับฐานะเป็นเทศบาลตำบลแล้ว ไม่ใช่องค์การบริหารส่วนตำบลแล้ว ทีนี้ก็มีความหวังว่าถนนคอนกรีต ถนนลาดยางอะไรก็แล้วแต่จะมา ไฟจะมา เพราะว่าประปามาแล้วเห็นหลอดไหม <laughs> ประปาภูมิภาคเข้าแล้วก็ไฟไม่น่าจะ น่าจะอยู่ใน ในสมัยนี้แหละ สี่ปีนี้แหละนะ เพราะงั้นถ้าไฟมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาได้มาทำอะไรเยอะแยะบนบ้านสวนนี่แหละ นี่ไงส่วนผสมเราก็ใช้ไปผสมกับผักเนาะ แล้วแต่ชอบอ่ะ มันไม่ต้องมีหลักเกณฑ์ตายตัวหรอกเนาะ ก็ตักลงไป นี่ก็เข้าปลายใช่ไหม ตักลงไปตามที่ชอบ แล้วก็ลุยเลย เทลงไปอย่างเงี้ย มีกะละมังน้อยๆจะดี ถ้ามือมันบางทีมันเข้าซอกเล็บแล้วมันเจ็บไง อันนี้ผ่านประสบการณ์มาหมดแล้ว <laughs> แนะนำกันอย่างเงี้ย เนี่ย เอาจนเข้ากันแล้วก็ตักไปให้ได้แล้ว วันนี้ไม่มีมะพร้าวไง ถ้ามีกากมะพร้าวเราก็ได้ใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้